สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
เออ เออ
เมื่อนี้ก็มาพบกับช่องแม่เกดผ้าโชว์อีกเช่นเคยนะคะเมื่อนี้ก็มาฟังแม่ขวัญเพิ่นว่าปู่เพิ่นโทรมาบอกค่ะว่าหวยตัวใดก็รอฟังแม่ขวัญเนาะค่ะเนาะเป็นตัวใดทั้งว่าแม่
ได้ยินบ่ล่ะ เออ เอาเริ่มเอาเลขปู่ก่อนนะกษัตริย์เนาะ
จ้า
เออเบิ้งเลขปู่นั่นเพิ่นให้มา329แต่ว่ามันมาตรงกันกับ ของแม่น้องเกดพาโซของแม่น้องเกดหัน2239แต่ว่าของปู่หัน329มันคนละตัวมันกลับกัน
จ้า ปู่ ของ 23239นะคะท่านผู้ชม
เออมันกลับกัน
อ๋อ
ของเพื่อนหันได้ยินชัดละบ่เออบานนี้ก็มาตรงกับเลขยังก็อันเพิ่นจุดไอ้ไข่แหมจุดไอ้ไข่239คือกันกับของแม่น้องเกดเออเกดผ้าโซ่ขนาเออ <laughs> บานนี้ก็เอียงกะกระทัดเพิ่นนั่นน่ะเอียงก็บางกะโพก
หางประทัด
หางประทัดเพิ่นหันน่ะ
ได้ 646
แล้ว646หางประทัดเพิ่นของไอ้ไข่คือกันเลขสามตัวเออบานนี้มาฮอดของแม่ขวัญเด้อบานนี้เลขสามตัว587ตัวเก่า
587ค่ะท่านผู้ชม
ตัวเก่า
ตัวเก่า 587
ของแม่ขวัญยังตัวเก่าอยู่บ่ยังตัวเก่าบานนี้ข้างล่างกะของแม่ขวัญนั่นละ4946คือเก่าข้างล่าง
4946บ่มีการเปลี่ยนแปลงที่แม่อยู่ข้างล่างแม่นบ่
เออ บ่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ข้างล่าง
ล่างนะคะท่านผู้ชม
บานนี้ปู่โทรมาบาน
4649อันนี้ปู่โทรมาฟังค่ะฟัง
นี้ปู่โทรมาเด้อสุดท้ายแล้ว3264
3264
เออมาตรงกันครับของแม่ขวัญของแม่ขวัญนั่น46
ค่ะ
เออของเพิ่นนั่น64 กับ32เพิ่นมีเลขสองตัวเจ้านี่เพิ่นมีเลขสองตัวแค่นี้
ค่ะ ค่ะ
คนละปูเด้อนี่
คนละปู
มันมาตรงกันอยู่เดียวนี่
จักอันอาจารย์แม่จักอาจารย์
64 นั่น สี่อาจารย์
สี่อาจารย์ค่ะท่าน
เออ
มาตรงกันหมด
64บานนี้32นี่ตรงกันสามอาจารย์
ค่ะ32มาตรงกัน
32
สามอาจารย์
แต่ว่าเพิ่นว่าของเพิ่นหัน32อ่ะซื้อล่างซื้อบนได้เพิ่นบอก
ค่ะ
ของแม่ขวัญหัน46เพิ่นก็เลยว่าถ้าว่ามากล่างกับนักล่าง46 64นั่นมันใกล้กันมันติดกันเนาะแต่ว่าตัวเดียวกันละมันยังไปกลับซื่อๆของเพิ่น64ของแม่46จังซี่นะ
ค่ะ
เออ นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยว่า ก็ซื้อบนซื้อล่างไว้แหน่ ว่าซั่นเพิ่นบอกแม่ แต่ว่ามักตารางก็ซื้อตารางหลาย บัดถ้าออกมายังสิเสียใจคือเลข 40 ที่เพิ่นว่าแม่
เลขหวยตัวใดบ่มักออกตัวนั้น
บ่แม่นนั่งหน้าเหงาต้องงอกอยู่บ่เพิ่นว่า บ่ฟังความคนว่าซั่น บ่ฟังความคน ฟังความปู่แน่เพิ่นว่า ปู่เพิ่นบอกแม่ แม่ก็เลยว่าสิลองซื้อไว้อยู่ดอก อย่าว่าลองซื้อโลดมื้อนี้ แม่ก็เลยไปถามเจ้ามือ เจ้ามือเลยว่าหมดแล้ว
จ้ะ
จักสิได้บ่ได้ดอกแม่น่ะ แต่ว่าข้างล่างซื้อไว้แล้ว 46
สรุป
49
สรุปหวยเน้นๆ นะแม่ เน้นๆ
เน้นๆ ก็คือ ถ้าสิมาคำนวณใส่กันนี่ คือ 32 ข้างล่างของเขาเจ้า
32 ข้างล่างค่ะ
แต่ว่าของแม่เป็น 46 นี่แหล้ว 46 49 นี่แหล้ว มันเลยบ่เข้ากัน
46 49
ของว่าให้กลับนี่บ่ ก็ของแม่นี่ล่ะบ่ให้กลับ อันที่หลักสี่น่ะ ข้างล่าง 46 49 น่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้กลับเลย เพิ่นให้แต่หลัก เออ ถ้ามันกลับคือพลาดเลยของเพิ่น แต่พัดเอามาบ่เคยพลาดจักเทื่อ
บ่ได้กลับเด้อค่ะท่านผู้ชม ข้างล่างเน้นๆ สองตัว 46 กับ 49
แต่ว่าเพิ่นเน้นหั่น 49
ค่ะ บ่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ค่ะ ฟังเบิ่งพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทาง
ของปู่หั่น 32 เน้นคือกันข้างล่างเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นว่าซื้อบนซื้อล่างได้ของเพิ่น เออ มักไผมักมันล่ะ มีสองตัวล่ะ ซีนกันอยู่นี่ล่าง มี 32 กับ 49 นี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าซื้อบนไว้นำเด้อ เพิ่นบอก แต่ว่าเพิ่นคือเป็นล่างคือกัน บอกกับแม่ของเพิ่น แม่ซื้อบ่ แม่ซื้อ 49 46 นี่ล่ะ เลขแม่ เออ 32 ซื้อตามใจเพิ่น ตามใจปู่ซื้ออยู่ ยังบ่ซื้อหลาย
บ่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขแม่ขวัญก็ 4 46 49 ตัวเก่าค่ะ
สองตัว
อันนี้ปู่เพิ่นก็โทรมาบอก เลขก็ตรงกันค่ะ สามอาจารย์
ตรงกัน ก็มันสิตรงกันสี่เจ้าหั่น เลข 64 นี่นะ บ้านแม่ไป เจ้าที่ห้าแม่ว่าสิบ่เว้าสู่ฟังก็เว้าซะเถาะ ของยายเฮา ยายยูน่ะ
ค่ะ
ของเพิ่นน่ะ เพิ่นได้มาสองตัว 164 กับ 169 มาเข้าเลขเจ้า
164 กับ 169 อีกอาจารย์หนึ่งค่ะ
ของยายเด้อ
มื้อนี้เป็นวันสรุปหวยแล้ว ก็ไปหาซื้อนะคะท่านผู้ชม
เท่านั้นล่ะ ก็คำนวณเบิ่ง ของเจ้ามันตรงกันกับของนางเคีย มันตรงกันกับของป้าหลุย ของป้าหลุย 64 เออ 67 ของป้าหลุย เออ 967 ก็มีผู้ซื้ออยู่ แต่ว่าแม่บ่ได้ซื้อจักบาทเด้อ พากันซื้อเอาเด้อ โทรมาซื้อเอา นั่นล่ะ แม่บ่ได้ซื้อจักบาท มันเต็มแล้ว 67 ก็ได้
คันออก 23 น่ะมาโลดบ้าน
คันออก 23 มาโลด
923
เอาน้องไผ่เพิ่นเว้า 923 มาโลดว่าซั่น ได้ยินบ่ล่ะ
เดี๋ยวแต่ว่าสิลงไปหาวัดไอ้ไข่ก่อน
พารวยเพิ่นเว้า
พาโชค
โอ้ แม่น
บ่ซื้อบ่ซื้อจักเทื่อ
เอามันเว้าผิดเนาะ ผู้เฒ่าเนาะ แม่น้องเกดพาโชคมันเพิ่นว่าคันออก 23 32 มาโลด
923
932 ของเพิ่น
923 โอ้ ออกไปหลายๆ ตัวเลย
หนูก็เว้า
กัน
หนูก็เว้าแฮงๆ เนี่ยแม่ว่าแม่ก็จื่อบ่ได้เนาะ
โอ้ ได้ยินเบิดดูหู มีหูอยู่แปดข้าง
มื้อนี้ก็สิพากันไปบ้านพังงูแล้วค่ะท่านผู้ชม
ได้ยินว่า
สิพาแม่ย่าเพิ่นไปเบิ่งชมวิวจักหน่อย ไปธุระ
แม่น้องเกดพาโชค
เพิ่นก็เลยว่าปู่โทรมาก็เลย
เพิ่นว่าแม่ว่าบ่ถือ ของเพิ่น 923 มันบ่เป็น 932 เพิ่นว่า เอ้า มันก็ตัวเดียวกันแล้วเนาะ
เลขไอ้ไข่ก็ 239
เออ นะ ฟัง ฟัง
จ้า จ้า เลขไอ้ไข่ก็ 239 มันเข้ากันหมด อาจารย์
มันเป็นตัวกลับไปกลับมาซื่อๆ เออ มันกลับกันซื่อๆ แหม มันกลับกันซื่อๆ คือว่าเว้าง่ายๆ เฮ็ดหกประตู กลับไปกลับมาได้ หกประตู เลขสามตัว ฮู้จักบ่ล่ะ หกประตู
ไปเอาหยัง
932 923
เอาลงไป ลงไป
293 9 เออ
มื้อนี้ก็มากับครอบครัวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปหาโตเด็ด
นี่ฮอดแล้ว โต จอดอีหยังก่อน
ดีๆ โตเด็ดๆ มาฝาก
จอดอีหยัง
พี่ฝากน้องค่ะ มื้อนี้ก็สิไปธุระบ้านพังงูก่อน
จอดไสนี่นะ มองนี่นะ หาอ้ายว่าฮอดไสจอด
เอาหยังก่อน น้ำเปล่าก็ได้
จอดไสแล้ว
บ้านต้อง
เออ บ้านต้อง
เพิ่งออกมาแหม
บ้านต้อง ลงน้ำตาล เออ เนี่ย เออ บ้านต้อง เออ
เอาค่ะ
เท่านี้ล่ะลูก โชคดี โชคดี เอาให้ท่านผู้ชมเพิ่นเฮ็ดไป
โชคโชครวยรวยเฮงๆ ไปพร้อมกันค่ะ
ลองเบิ่งนี่ล่ะ แยกกันออก
ถ้าออกก็ 923 มาบ้านเลย
มักตัวใดก็ซื้อเอา มันหลายอาจารย์ บอกเพิ่นว่าซั่น แม่ดูคำนวณมาให้มันอาจารย์หนึ่งก็ สี่ มันซ้อนกัน
เป็นแนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ
ก็ลอง
ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
พิจารณาเอา